สวัสดีครับวันนี้พามาชมนะครับรถบรรทุกตีนตะขาบนะครับคันนี้เป็นของคูโบต้านะครับ อาร์ ซี สองสิบ นะครับขนาดสองตันนะครับ ดีเซลนะครับแท็กเหล็กนะครับคันนี้เก็บสภาพแล้วนะครับพร้อมใช้โอเคเดี๋ยวมาลองดูระบบกันนะครับ ตัวนี้จะมีสามเกียร์เดินหน้าสามเกียร์ถอยนะครับ นี่เป็นระบบปั๊มไฮดรอลิกนะครับ สนใจโทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด นะครับ และอีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง เก้า สาม เก้า สาม เก้า นะครับ ร้านสมชายบ้านบ่อ เจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ